สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ ที่จริงวันนี้ก็ อยู่กับสวนหน้าบ้านนะคะ หกโมงเช้าอากาศดีมากค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกเนี่ยค่ะ ฝนตก อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักสวนครัว ว่าไงคะ ว่าไงคะไอเดีย อันนี้เป็นแปลงผักสวนครัวนะคะ จะมีแปลงผักสวนครัวอยู่หน้าบ้านสองแปลงเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ฝั่งนี้ แปลงผักสวนครัวเหมือนกันค่ะ ไว้ประกอบอาหารในครัวเรือนนะคะ เนี่ยค่ะ มีโหระพา มีกะเพรา มีข่า มีตะไคร้ มีใบเตย มีใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ watercress อันนั้นผักปังค่ะ ภาษาอีสานเรียกผักปัง ไม่รู้ว่าภาษากลางเรียกว่าอะไร เนี่ยค่ะ นี่ ผักแพรว อันนี้โหระพา โหระพาก็มีใบมะกรูดก็มีเนี่ยค่ะ อันนี้โหระพา เนี่ยออกดอก แล้วก็ก็จะมีสวนต้นไม้หน้าบ้านนะคะ พอดีว่าเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ค่ะ นอกจากเลี้ยงวัวก็จะปลูกต้นไม้ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่ <laughs> แวะมาแถวบ้านนาโพอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ <laughs> แวะนะคะ เดี๋ยวโบแจก เดี๋ยวโบแจกเอาต้นไม้ไปไว้เลี้ยงที่บ้านเนี่ยค่ะ อันนี้เขาฤาษี ยังอันเนี้ยมันสั้นก็เลยยังไม่ได้ห้อยนะคะ อันนี้เศรษฐีเรือนนอกค่ะ เศรษฐีเรือนนอก อันนี้เฟิร์น อันนี้เฟิร์นแต่เขาบอกว่าเป็นสบายนาง แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสบายนางหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้เฟิร์น แต่อันนี้เป็นสบายนางจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ เฟิร์นสบายนาง ซื้อมาตอนแรก ซื้อมาต้นเล็กนะคะ อันนี้ก็พุ่มใหญ่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะไอเดีย นี่ค่ะ อันนี้เป็นพลูด่างยักษ์ พลูด่างยักษ์นะคะ เราก็ เอามาใส่ในแจกัน เพราะว่าพื้นที่บ้านไม่มีต้นไม้ แต่ว่าโบอยาก โบอยากได้พลูด่างยักษ์มันให้ความรู้สึกแบบ ชุ่มชื่น ก็เลยซื้อแจกันใหญ่อะค่ะ ซื้อแจกันใหญ่แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เอามาเสียบพลูด่างยักษ์ อันนี้เป็นเฟิร์น อันนี้เป็นข้าหลวงนะคะ เป็นข้าหลวงหลังลาย โบค่อนข้างชอบ ชอบต้นไม้สีเขียว เพราะว่ามันให้ความรู้สึกชุ่มชื่น ไม่ค่อยชอบไม้ดอกนะคะ เนี่ยค่ะ เฟิร์นข้าหลวงหลังลายต้นเล็กเยอะมาก โบซื้อมาต้นเล็กๆเองค่ะ ซื้อมาแล้วก็เอามาเลี้ยง อันนี้ก็ต้นใหญ่ละ ต้นใหญ่แล้วค่ะ ปลูกเยอะ เฟิร์นต้นเฟิร์นข้าหลวงนี่มีเป็นยี่สิบสามสิบต้นเลยค่ะ ท่านผู้ชม เคล็ดลับนะคะคือ ทำยังไงให้สวนมันชุ่มชื่นโบก็จะมีบ่อน้ำค่อนข้างเยอะ มีบ่อมีแจกันใส่น้ำเพราะว่าเวลาอากาศร้อนน้ำมันระเหยขึ้นมาแล้วมันจะทำให้พวกเฟิร์นพวกอะไรเราค่อนข้างสวยเนี่ยค่ะ อันนี้ซื้อมาต้นเล็กๆเองนะคะเนี่ยมันเลี้ยงใหญ่ละไซส์นี้เขาก็ขายกันประมาณ ไซส์ต้นละแปดสิบนะคะเนี่ยต้นละแปดสิบต้นละร้อยเพราะว่า ค่อนข้างสวยฟอร์มเขาค่อนข้างสวยค่ะ นี่เอาไว้ สับปะรดสีลิ้นมังกร เนี่ยค่ะเยอะอันนี้แสงจันทราค่ะแสงจันทรามีสองต้นแล้วก็มีต้นเศรษฐีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะอันเนี้ย จำชื่อไม่ได้อันนี้โกศล ต้นโกศลความหมายของเขาก็คือความเฉลียวฉลาดฉลาดหลักแหลมนะคะซื้อไว้ให้หลาน อันนี้สาวน้อยปะแป้งค่ะ ส่วนอันนี้ เรียกว่าเศรษฐีวินสัน เนี่ยค่ะชอบชอบให้มันออกสีเขียวๆ อันนี้เขาฤาษีโบเลี้ยงมาได้ประมาณสี่เดือนนะคะซื้อมาตอนนี้ก็แบ่งขายบ้างนะคะเพราะว่า ชาวบ้านแถวเนี้ยค่ะเห็นก็มาขอซื้อแล้วก็แบ่งขายเนี่ยค่ะ ขายให้ป้าไปวงละร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะขายให้ป้าไปคือวงละร้อยห้าสิบบาทแล้ววงใหญ่มากเนี่ยค่ะ <laughs> นี่คือวงละร้อยห้าสิบบาทนะคะตอนที่ขายไป ส่วนอันข้างบนนี้ห้าสิบบาทค่ะ ส่วนข้างบนนี้ห้อยมีลูกเป็ดน้ำแล้วก็มีอะไรเนี่ยสับปะรดเล็กเนี่ย อันนี้ห้าสิบบาท ขายให้เขาไปอันนี้เศรษฐีรวยทรัพย์ค่ะ เศรษฐีรวยทรัพย์ที่จริงต้นเนี้ยซื้อมาต้นไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะเอามาเลี้ยงแล้วปรากฏว่ามันตอนนี้มันใหญ่มากว่าจะจัดสวนใหม่ยังไม่มีเวลาเลยค่ะเพราะว่า <laughs> ยุ่ง ยุ่งแต่กับวัวเนี่ยค่ะมันมันเริ่มใหญ่มันเริ่มแออัดแล้วที่จริงต้องขยับขยายให้มันมีพื้นที่ว่างให้มันมีสเปซเพิ่มขึ้นนะคะเนี่ย ค่อนข้างสวยค่อนข้างชุ่มชื่นค่ะ นี่เลย อันนี้ อันนี้โบซื้อมาได้ต้นละห้าสิบบาทเองนะคะตอนนั้นนะอันนี้มันเลี้ยงใหญ่แล้ว อันนี้ซานาดูค่ะหลักๆโบเลี้ยงไม้ฟอกอากาศนะคะเลี้ยงไม้ฟอกอากาศ อันนี้เป็นมอนสเตล่าค่ะเป็นมอนสเตล่าเนี่ย อันนี้มอนสเตล่าค่ะใบก็จะเป็นแฉกๆอันนี้ซื้อมาร้อยห้าสิบ อันนี้ซานาดูต้นนี้นี่ซื้อมาตอนนั้นห้าสิบบาทใหญ่ละ อันนี้ แสงจันทราซื้อมาห้าสิบบาทค่ะใหญ่ละ อันนี้ก็ห้าสิบบาทแสงจันทราต้นนี้ โกศลต้นนี้ตอนซื้อมาร้อยสามสิบบาทค่ะ ต้นเศรษฐีต้นนี้ซื้อมาสามต้นร้อยตอนนี้มันก็เลี้ยงใหญ่แล้วค่ะ อันนี้หยกมรกต หยกมรกต อันนี้ก็ต้นเศรษฐี แม่อันนี้ต้นเศรษฐีอะไรนะ เศรษฐียังนี่ เศรษฐียังนี่
เศรษฐีอั่น บ่แม่นรวยบ่เลิก
อ่ะ อันนี้รวยไม่เลิกนะคะ ของแม่ เนี่ยค่ะ อันนี้กล้วยไม้ มีแต่คนแซวอะค่ะ ว่าแบบไม่ปลูกไม้ดอกก็เลยลองซื้อกล้วยไม้มาอุ๊ยปรากฏว่าเลี้ยงเขาสวยมากเนี่ยค่ะ มาอยู่นี่ออกออกดอกสองช่อแล้วซื้อมายังไม่ถึงสองเดือนนะคะ เนี่ย ออกสองช่อแล้วค่ะ ออกสองช่อแล้วนะคะ ตอนนี้ มีแต่คนแซวปลูกต้นไม้ไม่มีดอก ที่จริงชอบให้มันชุ่มชื่น อ่ะเดี๋ยวพาไปดูสับปะรดต้นนี้ค่ะ ซื้อเขามาต้นเล็กๆต้นละยี่สิบบาท ตอนนี้เลี้ยงได้โตมากนะคะ สับปะรดต้นนี้แต่มันไม่มีสี เนี่ยค่ะ ที่จริงเขาเป็นสับปะรดสี แต่ว่ามันไม่มีสี <laughs> เนี่ยค่ะ ซื้อมายี่สิบบาทตอนนี้เลี้ยงได้โตขนาดนี้แล้วค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ นี่ พอดีว่าโบชอบแจกันโบราณลายโบราณแบบ แบบเนี้ย เป็นเป็นสไตล์ยุโรปเป็นสไตล์โรมันเนี่ย ชอบก็เลยลองซื้อมาประดับสวนเฟิร์นดูปรากฏว่าก็เข้ากันดีแฮะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ ยังไงขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บาย เสียงหลานน้อยเนี่ยค่ะ